มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ล่าสุดกรณีที่มีการบุกไปล้มการประชุมอาเซียนทำให้เราได้เห็นทางออกประเทศไทยของผู้นำประเทศต่างๆ เสียภาพพจน์มากนะคะ แล้วก็โรงแรม Royal Cliff Beach เป็นเอกชน ถึงจะไม่ใช่เอกชนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบุกเข้าไปพังทำลายแบบนั้นนะคะ
ครับ
แกนนำหัวโจกเลยที่พาคนไปทั้งอริสมันแล้วก็คณะเนี้ยตอนนี้ยังอยู่ในคุกนะคะ แต่ขณะเดียวกันตำรวจออกหมายเรียกแกนนำนปชส่วนที่เหลือมาให้ปากคำค่ะ โดยพันตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าแปดพฤษภาคมอีกห้าวันเอ่ออีกกี่วันอีกสี่วันวันนี้วันที่สี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อแปดพฤษภาคมนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีออกหมายเรียกแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือนปช.มีใครบ้าง Number one ขาดเขาไม่ได้ค่ะเขาเป็นสัญลักษณ์เลยจตุพรพรหมพันธ์ Number two ณัฐวุฒิใสเกื้อให้ไปพูดเรื่องไอ้นี้ได้ไหมที่เขาจะไปทอล์กโชว์ให้ไปพูดกับเจ้าหน้าที่ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อตอบคำถามเจ้าหน้าที่ที่เรียกไปก่อนเชิญไปก่อนในประเด็นนี้ก่อน
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคได้ได้วีรการมุสิกพงศ์อดิศรเพียงเกตและหมอเหวงโตจิราการนะคะกรณีที่ไปบุกล้มการประชุมอาเซียนถามว่าคนกลุ่มนี้เกี่ยวอะไรด้วยอ้าวเขาไม่ได้นำทัพไปด้วยนี่นา
ครับ
จากคลิปวิดีโอที่พูดแม้ว่าคุณจะอยู่สนามหลวงแม้ว่าคุณจะอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอีกนะอยู่ที่ตรงตรงถนนราชดำเนินใช่ไหมมันจะมีเวทีตรงนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเวทีที่ ที่ราชประสงค์อ่ะเป็นเวทีใหญ่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีการพูดมีการปลุกระดมนะคะซึ่งมันมีคลิปคนถ่ายไว้ใครถ่ายไว้สื่อมวลชนถ่ายไว้เนี่ยใน YouTube เยอะแยะมากมายแค่คุณคลิกชื่อคลิกวันที่คลิกหัวข้อเรื่องเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยอันนี้อริสมันตะกายตึกใช่ไหม S โรงแรม เอส ซี Park
เอ่อ
ใช่ไหมอันนี้เป็นภาพเก่าใช่ไหม
ไม่แน่ใจใช่อันนี้ป่ะฮะ
อ่าน่าจะใช่นะคะแล้วก็ขณะเดียวกัน ก่อนหน้านี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุกอริสมันพงษ์เรืองรองและพวกอีกสิบสองคนนะคะที่เป็นแกนนำและเป็นแนวร่วมของนปชสี่ปีแล้วก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวด้วยทั้งหมดยังอยู่ที่เรือนจำชลบุรีตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา ไม่ต้องห่วงนะคุณรัฐวุฒิการชุมนุมของกลุ่มต่างๆนะคะอันนี้พูดโดยรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนปช
ครับ
กปปสหรือว่าพันธมิตรเนี่ยแน่นอนว่ามันมีการละเมิดกฎหมายจะเบาจะหนักจะน้อยยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะแกนนำแกนนำพูดเองว่าปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะคะ
ครับ
คนที่เคยไปร่วมชุมนุมอาจจะไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าบรรดาแกนนำตอนนี้เนี่ยคุณดูสิแต่ละคนเนี่ย
ก็เดิน ก็เดินสายขึ้นศาล
เดินสายขึ้นศาลกันนะคะทุกกลุ่มค่ะทุกกลุ่มไม่มีเว้นจริงนะคะ
ทุกกลุ่ม ใช่ครับ อ่าละฮะ มาดูความคืบหน้าการทำงานของกสทช.ในการปิดเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมต่างๆ
ค่ะ
มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย วันนี้มีการหารือกันนะครับ หลังจากที่คุณฐากร ตัณฑสิทธิ์ในฐานะเลขาธิการกสทช.
ได้มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไทยหรือว่า ไอ เอส พี ต่างๆเนี่ยนะครับว่าให้ปิดเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายนำเสนอเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสมวันนี้ทางสมาคมผู้ให้บริการก็จะได้เข้ามาชี้แจงผลการดำเนินงาน กับกสทช.โดยทางสมาคมเนี่ยนะครับก็บอกมีการประชุมหารือร่วมกับสมาชิกได้มีการปิดเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายไปแล้วทั้งหมด หกพันสามร้อย เว็บไซต์จากทั้งหมด หกพันเก้าร้อย เว็บไซต์
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับประมาณ หกร้อย เว็บไซต์ที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ก็เพราะว่ามันมีการเข้ารหัสอยู่
อืม
แล้วก็หลังจากนี้จะมีการทำหนังสือไปถึงผู้ให้บริการคอนเทนต์ให้มีการเข้ารหัสเพื่อปิดกั้นเว็บไซต์ดังกล่าวซึ่งกสทช.ก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินการปิดเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายทั้งหมดได้ภายในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
โดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี นะครับแล้วก็ ไอ ไอ จี ทุกรายเนี่ยก็มีการประสานขอความร่วมมือกับผู้ให้บริการที่อยู่ต่างประเทศด้วยให้ดำเนินการตามกฎหมายไทยในการปิดกั้นเนื้อหาที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะใน Facebook
ค่ะอืม Facebook เป็นหลัก ก็คุณเห็นข่าวไหมล่ะ ซี อี โอ ของ Facebook Mark Zuckerberg เองเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกเสียใจมากที่เห็นวิดีโอไลฟ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ในทางไม่เหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องของการฆ่าตัวตายนั่นเองนะคะ
อ่า ครับ
ก็อันนี้ทางกสทช.มันจะทำได้จริงไหมคุณจะปิดได้จริงไหม
ก็เขาปิดไปแล้ว หกพัน กว่านะฮะเหลืออีกแค่หกร้อยปิดไปแล้ว
เหรอ
หกพันสาม
เหรอ
ร้อย นะ
โอเครอดูแล้วกันค่ะขณะเดียวกันค่ะนี่ก็ไม่ตกเทรนด์เช่นเดียวกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปร่วมกิจกรรมพับดอกไม้จันทร์นะคะเอ่อเธอบอกว่าดีใจค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมนี้นะคะซึ่งทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะไปร่วมกิจกรรมพับดอกไม้จันทร์ค่ะในงานบึงกลุ่มคันนายาวร้อยดวงใจถวายดอกไม้จันทร์เพื่อพ่อหลวงนะคะจัดขึ้นที่หมู่บ้านแสงอรุณค่ะก็มีนักข่าวไปทำข่าวด้วยนะคุณเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะแล้วก็เป็นต้นแบบการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ให้กับประชาชนด้วยค่ะซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบกุหลาบแล้วก็ดอกพุธนะคะ
เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าต่างประเทศผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสมีการแสดงวิสัยทัศน์กันทางโทรทัศน์เรียกคะแนนเสียงก่อนที่การเลือกตั้งรอบสองจะเริ่มขึ้นเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะ